ขอขอบคุณเพจผู้แปล เพจแปลไปอ่านไป เดี๋ยวอาจจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลย Let's go
น่าแปลกใจมาก นักสู้อันดับหนึ่งของสนามมวยใต้ดินหยุนเฉิงอาศัยอยู่ในสถานที่โทรมๆแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เขาเป็นชาวหยุนเฉิงมีลูกสาวและตอนนี้ไม่มีภรรยา ก่อนหน้านี้เขาเป็นนักมวยจีนมืออาชีพมาก่อนหลังจากเกษียณเขาก็ได้งานรปภ ต่อมาลูกสาวของเขาก็ป่วยหนักและแม้ว่าเธอจะหายจากโรคร้ายแล้วเขายังมีหนี้ต้องชำระอยู่อีกหลายล้านหยวน เพราะงั้นเขาจึงถูกบังคับให้ออกจากงานและต้องหางานที่มีรายได้สูงแต่ดูเหมือนว่าเขายังชำระหนี้ไม่หมด เขายังเป็นหนี้อยู่และคงต้องขึ้นต่อสู้ในสนามมวยใต้ดินอีกหลายปีเลยเยเฟยลูกสาวของเขาขู่และบังคับให้เขาสู้ต่อไป เพราะงั้นลูกสาวของเขาคือกุญแจสำคัญของเรา ฉันสามารถชำระหนี้ช่วยล้างแค้นและช่วยให้ลูกสาวของเขาปลอดภัยได้ ไปกันเถอะ บาเต๋าเมื่อไหร่นายจะจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่วันนี้ถ้าไม่ได้เงินเราไม่กลับแน่คืนเงินมาเร็วๆเข้า ฉันเพิ่งจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับลูกสาวไปตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินหรอกแต่ไม่ต้องห่วงฉันจะคืนเงินให้ทุกคนแน่นอน นายพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วฉันไม่ยอมอีกแล้ว อยากให้ลูกสาวของแกรู้ว่าพ่อของเธอเป็นไอ้ขยะที่ไม่ยอมใช้หนี้เหรอไอ้ขยะโสโครกเอ้ย แกว่าไงนะเออ ก็แกจะทำอะไรอย่าลืมนะว่าแกยังเป็นหนี้ฉันอยู่ เราโทรแจ้งตำรวจไปแล้วและฉันจะฟ้องที่แกไม่ยอมคืนหนี้แกจะต้องถูกจับแกจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้กับเรา จะไม่มีใครดูแลลูกสาวของแก เขาเป็นหนี้พวกคุณเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะคืนให้เอง หอหานหานชันเฉียน นี่คือเงินสดสองหมื่นหยวนเอาไปแบ่งกันซะที่เหลือให้เป็นดอกเบี้ย ไม่คิดเลยว่านักสู้ใต้ดินอันดับหนึ่งจะไม่มีปัญญาจ่ายหนี้แค่นี้ นี่คือส่วนของนายโอเค นายเป็นใครกันแล้วมาช่วยฉันทำไม ไม่คิดเลยว่าราชานักสู้ใต้ดินแบบนายจะไม่มีเงินจ่ายหนี้พวกชาวบ้านนะ นายรู้เรื่องของฉันเยอะดีนี่นาคงจะไม่ใช่แค่พลเมืองดีธรรมดาสินะไม่ต้องพูดมากแล้วมีอะไรก็เข้าเรื่องเลย ฉันสนใจในตัวนายมากฉันชื่นชมในฝีมือนายและฉันต้องการให้นายช่วยฉัน เหรอ ชื่นชมในฝีมือของฉันเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกไม่ใช่เหรอ เออ นายคือชายสวมหน้ากากในวันนั้นงั้นเหรอ เอาไงล่ะ ถ้านายช่วยฉันแล้วก็ฉันจะช่วยใช้หนี้ทั้งหมดและช่วยทำให้ชีวิตของลูกสาวนายมีความสุข นายน่ะไม่เข้าใจกลับไปซะเถอะฉันอยากให้เธอเจอคนแปลกหน้ามาที่บ้าน ไม่มีปัญหาแต่ฉันถามนายหน่อยสินายไม่กลัวว่าเยเฟยจะทำร้ายลูกสาวนายหรือไง เยเฟยเอาเปรียบนายทุกอย่างแถมยังใช้ลูกสาวมาขู่นายอีกนายจะรับใช้มันไปถึงเมื่อไหร่กัน นายจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดเลยหรือยังไงกันฉันจะช่วยนายแก้ปัญหาเอง นายเป็นคนที่มีความสามารถมากก็จริงแต่เยเฟยเองก็รับมือได้ยากเช่นกัน นายสบายใจได้ เยเฟยมันจะต้องตายในคืนนี้นี่ละ ชานเฉียนนายจะไปฆ่าเยเฟยด้วยตัวคนเดียวเหรอ ใช่แล้วมันตามรังควานฉันไปทุกหนทุกแห่งถ้าหากฉันไม่ฆ่ามันตอนนี้หญิงเสียอาจเป็นอันตรายได้ นอกจากนี้ถ้าฆ่ามันตอนนี้ได้ฉันก็จะได้มือดีมาด้วย หานชานเฉียนนายรู้จักเยเฟยดีพอแล้วงั้นเหรอมันเป็นเจ้าของเวทีมวยใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้และมีคนคุ้มกันอยู่มากมายและพวกนั้นล้วนเป็นนักสู้และไม่ว่ามันจะไปที่ไหนมันจะพาผู้คุ้มกันสี่คนไปด้วย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่ามันได้นะแต่ถ้าหากว่าอิทธิพลของมันขยายกว้างไปมากกว่านี้ก็จะเป็นไปได้ว่ามันจะพุ่งเป้าไปที่นายอยู่ดีตามที่นายว่ามา ถ้าไม่ลองจะรู้ได้ยังไง ฉันรู้ดีว่าคืนนี้มันจะอยู่ที่คลับ Golden Bridge ซึ่งนี่เป็นโอกาสดีที่จะฆ่ามัน เอาเถอะแล้วแผนของนายคืออะไรจะให้เราช่วยอะไรบ้าง ไม่ต้องช่วยอะไรเลยแค่รอข้อความจากฉันก็พอไว้ตอนนั้นค่อยช่วยก็แล้วกันนะ เออโอ้ นั่นมันหานชันเฉียน คุณลูกค้าต้องการขึ้นไปชั้นไหนคะนวดเท้าชั้นหนึ่งส่วนอาหารชั้นสองและสวรรค์ของผู้ชายชั้นที่สาม ชั้นสาม เข้าใจแล้วค่ะโปรดตามฉันมา นี่คือห้องส่วนตัวที่ดีที่สุดของเราค่ะ ฉันเหนื่อยนิดหน่อยและอยากจะพักผ่อนออกไปก่อนและอย่ามารบกวนฉัน เข้าใจแล้วค่ะถ้าหากท่านต้องการอะไรเรียกฉันได้ทันทีเลยนะคะฉันจะบริการท่านอย่างดีเลยค่ะ บนชั้นนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดน่าจะเพื่อให้พวกคนรวยทำอะไรก็ได้เต็มที่สินะแบบนี้แหละดีกับฉันเลย ที่นี่คือห้องส่วนตัวออกไปซะ เอ่อ ขอโทษทีนะ เออ เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า จิ มันมาช้าจังเลยแฮะนี่ฉันก็รอนานแล้วนั่นเนี่ย แกเป็นใครกันใครให้แกเข้ามา ฉันคือมัจจุราช เฮ้แกกล้าดีนี่หว่าที่คิดจะฆ่าฉันแถมยังจัดการคนของฉันสองคนแบบเงียบๆได้เอง แกอยากฆ่าฉันงั้นเหรอถ้าแกมีความสามารถมากพอจริงๆก็เลยสิฉันอยากเห็น ตายซะ ฮี ฮึม ขยะทั้งนั้น เออ เออ อย่าอย่าฆ่าผมเลยไม่ว่าจะเงินหรือผู้หญิงผมจะให้คุณทุกสิ่งที่คุณต้องการ โทษทีนะฉันต้องการแค่ชีวิตของแก เดเดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันมีคนกล้าฆ่าคนที่นี่ด้วยเหรอ จับตัวชายคนนั้นแล้ว อะไรกัน นี่มันชั้นสามเลยนะมันกระโดดหนีไปได้ยังไงกัน ไฟห้องยังเปิดอยู่ เธอยังรอฉันอยู่งั้นเหรอ หญิงเสีย ฉันจัดที่นอนไว้ให้นายแล้ว เชิญนอนได้เลย แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ต้องไปส่งฉันทำงาน ฉันไปทำงานเองได้ เป็นอะไรไป ไม่สบายหรอ ทำไมวันนี้เธอถึงดูแปลกๆล่ะ เยเฟยแต่แล้วจริงๆ ฉันอยากรู้จริงๆว่านายทำอะไรไม่ได้บ้าง แต่คลับ Golden Beast ไม่ยอมให้ข่าวหลุดแน่ และการเปิดสนามมวยใต้ดินอีกครั้งก็ไม่น่าจะง่าย งานนี้ต้องพึ่งเขาแล้ว และคราวนี้ฉันว่าเขาน่าจะไม่ปฏิเสธแน่นอน เพราะลูกสาวคนเดียวของเขาคือดวงใจเดียวของเขาไงล่ะ เราแค่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อย ห้องผู้อำนวยการ ตอบมาว่าทำไมถึงจะไล่ลูกสาวฉันออก ลูกสาวของคุณทะเลาะวิวาทกับเพื่อนในห้องเรียน นั่นคือเหตุผลที่ฉันไล่เธอออก ไร้สาระ ลูกสาวของฉันเป็นเด็กดี และเชื่อฟังเธอจะทะเลาะกับคนอื่นได้ยังไงกัน คุณเองก็ไม่มีเหตุผลว่าลูกสาวคุณ เมื่อยังไงก็ตามลูกสาวของคุณก็จะไม่เรียนที่นี่แล้ว ถ้าคุณคิดจะทำแล้วก็ฆ่าผมได้เลย เฮ้ย ตกลงรอฉันก่อน เหรอ ทำไมนายถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ พ่อคะ หนูจะไม่เรียนอีกแล้วจริงหรอ ไม่ต้องกลัวนะพ่อ จะหาโรงเรียนอื่นให้เอง อืม วันนี้มีโรงเรียนแค่แห่งเดียวนะ เออ ตราบใดที่นายทำงานให้ฉัน ฉันจะหาโรงเรียนที่ดีที่สุดให้กับลูกสาวนายเอง ฉันรู้ว่านายกังวล ตอนนี้เยเฟยตายแล้ว บอกมาว่าอยากให้ฉันทำอะไร เยเฟยมีคนคอยคุ้มกันมากมายแต่เขากลับฆ่ามันได้ในชั่วข้ามคืนแบบเงียบๆนายต้องช่วยฉันจัดการกับทุกๆคนที่มาขวางทางฉัน ตกลงไม่มีปัญหา อ่านชันเฉียนหญิงเสียเก็บของและพร้อมจะแยกห้องอยู่กับนายแล้ว นายควรจะเลิกหน้าด้านและออกไปจากที่นี่ซะดีกว่านะ ออกไปจากที่นี้ อย่าลืมไปซะสิว่าวิลล่าหลังนี้เป็นของฉัน ถ้าไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่ เราจะย้ายออกไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นช่วยบอกฉันทีได้ไหม สามปีที่ผ่านมาแม้ว่าหญิงเสียจะไม่พอใจฉันแต่เราก็นอนห้องเดียวกันตลอดนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันจะบอกนายก็ได้คนในรูปนี้คือนายใช่ไหม เอออะไรนะ เฮ้ย หญิงเซียผู้ชายคนนี้เหมือนหาฉันเฉียนเลยนะ จะบังเอิญอะไรขนาดนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้ถึงมาเจอฉันได้กันละเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะฉันแค่มีธุระที่ต้องไปทำที่นั่นเฉยๆฉันบอกเธอไม่ได้ว่าไปที่นั่นเพื่อฆ่าคน หานชานเฉียนนี่นายคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าที่นั่นคืออะไรนายนอกใจลูกสาวของฉันใช่ไหมไปหย่ากับลูกสาวของฉันเดี๋ยวนี้ หญิงเซียฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริงๆนะเธอเชื่อใจฉันได้ไหมเดี๋ยวฉันจะบอกเธอทุกอย่างหลังจากนี้ ตกลง นายพร้อมที่จะอธิบายให้ฉันฟังเมื่อไหร่ก็ขึ้นไปที่ห้องกันแล้วกัน มีบางสิ่งที่ฉันพูดไม่ได้ตอนนี้ฉันต้องหาวิธีแก้ไขความเข้าใจผิดก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่กว่านี้ เรือนจำชินเฉิง ผู้อาวุโสตระกูลหานหานกงฉิน มาดามผมกำลังรอคุณอยู่เลยครับ เอาละเข้าไปกันเถอะ ครับ คุณยาย หลานยาย คุณยาย หานจุน คุณยายเมื่อไหร่จะพาผมออกไปแล้วครับผมไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว หลานยายเดี๋ยวยายจะช่วยเอง เมื่อไม่มีหลานอยู่ข้างๆยายใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเลย คุณยายทำไมคุณถึงไม่เอาไอ้สารเลวหานชันเฉียนมาเข้าคุกแทนผมล่ะมันหน้าตาเหมือนผมมากไม่มีใครรู้หรอกนะ เรื่องนั้น คุณยายคุณมาที่นี่เพื่อซ้ำเติมผมใช่ไหมฮะสุดท้ายคุณก็เห็นไอ้ขยะหานชันเฉียนนั่นดีกว่าผมถ้าอย่างนั้น ผมก็ไม่มีความหมายที่จะมีชีวิตอีกต่อไปแล้ว เด็กบ้าอย่าทำแบบนั้นนะถ้าแกเป็นอะไรไปแล้วยายจะอยู่ยังไง คุณยายผมกลัวมากผมไม่อยากโดนทำร้ายอีกแล้ว หลานรักของยายไม่ต้องเป็นห่วงนะยายจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยหลานออกไปจากที่นี่ให้ได้ คุณยาย โรงพยาบาลอันดับหนึ่งในหยานจิ้ง สามีชานเฉียนเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันมักจะคิดอยู่ตลอดว่าการตัดสินใจของฉันในตอนนั้นมันถูกต้องหรือเปล่า หานชานเฉียนไอ้ขยะนั่นมาแทนที่หานจุนของฉันไม่ได้หรอกนะ ไปเอาตัวมันกลับมาและให้ไปติดคุกแทนหานจุนซะ แม่คุณมาทำอะไรที่นี่ หานชานเฉียนก็เป็นหลานชายของคุณเหมือนกันจะรู้ว่าคุณใส่ใจหานจุนมากกว่าแต่ตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากกำลังจับตาดูตระกูลหานของเราและถ้าเรื่องถูกแพร่ออกไปพวกเขาจะมองเรายังไง ไอ้ขยะนั่นไม่คู่ควรที่จะเป็นหลานชายของฉัน แม่ให้เวลาฉันอีกหน่อยเถอะถ้าหากฉันจัดการไม่ได้ฉันจะทำตามวิธีของคุณ ไปจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้ฉันเห็นหน้าของมันเอง